เฮ้ย อย่าให้มาระรานชาวบ้านนะ
เอายูทูบเบอร์
โอ้ เล่นเป็นหรือเปล่า เล่นเบ็ด
ทางใด
เล่นเบ็ดดูมั่ง
โอ้ คือไกลเขาวะ
โอ้ ปลาหนำบี้กินอย่างนี้นะ กินไกลๆ งั้นนะ
โอ้ คือมืดตึ๊บแค่หลังเนี่ย
ย้อนแสงเสีย น่าเอาสปอตไลท์มาหน่อยแม่
โอ้ ย้อนแสงเบิด ทางใดก็ได้
อย่าให้บอกกันบ่อยนัก เบื่อ ดูลายเอ็นแล้วมันเอียงงางเนี่ย โอ้ อยู่ในป่าว่าไปตัดมา
มันดึงหรือ ให้ปลดไหม
กำลังนี้ได้
หลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้วใช่ไหม
บ่หลุด บ่หลุด
ปลดให้แล้วนะ
โอ้
หลังที่สามมันด้วย
ขนาดเบ็ดของตัวเองยังไม่เหลือแล้ว โอ้ย ปลาตัวเดียววิ่งทั้งราวมันไหวเหรอ
ช่างมัน ช่างมัน
ไม่ใช่ขึ้นมาตัว 2 นิ้ว
เป็นตาชั่งหรือไง
ระดับตากิจต้องไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ที่โยนน้ำทิ้งปลาตัวโตร้องจะตายเลยอะ
<laughs>
โยนน้ำไปตัวเดียวแหละ โอ้ย เมื่อเช้าก็โยนไปตัวนี้ ตัวร้องอะ ร้องเป็นเด็กน้อยเลยนะ
นะ
ให้อะ
โอ้
ให้ขี้มูกตกเลยอะ โอ้ ไม่ยอมมา มันติด
ปลาขีดเล่นเป็นปลาโลได้อะ
มันมาเรื่อยๆ เลย
แต่ว่าผมปลดหมดแล้ว ไม่ซีเรียส ค่อยๆ มา
ครึ่งโล
มันหนักไอ้นู่น
หนักเบ็ด
หนักเหยื่อ มันก็เหนื่อยแล้วแหละ
มันช้าตรงว่ามันติด มันลากมาด้วยอะ ถ้ามันตัวเปล่าๆ นี่มันมาแล้ว
ปล่อยมัน
มันอ่อนแล้ว ยังไงก็ใจเย็นไว้ก่อน มันลากเอ็นมาด้วยอะ
โอ้ โลอะ
ประมาณโล
โลกว่าเนี่ย
โอ้ย ขีดกว่าๆ 2 ขีด ปลาไซส์ขีดนะ
ไม่ใช่ธรรมดา
โอ้
โลกว่า
โลกว่าแล้วนะ ศักดิ์สิทธิ์นะ รู้จัก
ขิดละ จับปลาขิดอะ
รู้จักว่านี่เทพนะเนี่ย
อุ้ย กระชังอยู่หน้ารถนี่เด้อ
กระชังอยู่หน้ารถนี่
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันลากสายไหนมา เดี๋ยวไว้นี่ก่อน เดี๋ยวปลดสายก่อน
ปลดสายก่อน
ปลดสายก่อน
มา เดี๋ยวผมจับให้
เดี๋ยวสายนี้มันคล้องอยู่เนี่ย
ผมจับปลานี่ให้
ปลดนี่เลย
ปลดปลา ปลดสาย
เดี๋ยวปลดนี่ก่อน เอามีดนี่ตัดก่อน ดึงทีแล้วมันดึงทีแล้วมันหยุด มันกินคันริมมันที มันกินคันนี้ที มันหยุด หยุด เรียกว่าปลาใหญ่ทีนะเนี่ย มันปลาเล็กนะ
ปลาใหญ่ ตัดนู่นดีกว่า เออ ตัดนั่นดีกว่าตา เออ
ตัดนี่เลย แล้วเราก็ดึงมันออก
นั่น โอเค
นี่ทีนี้เราก็เอาปลาขึ้นไป นี่ทีนี้เรายังไม่เอา
ได้
ตัวนี้ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวตาขึ้นมาดึงอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตี ใจเย็น
ใจเย็น ตัวก็โอ้มีแต่เปลือกแมงเม่า
เปลือกหรือปีก
เปลือกมัน เปลือกเนี่ย
เปลือกแมงเม่า
เปลือกแมงเม่า
กระชังอยู่นะ กระชังอยู่หน้ารถเนี่ย
ออกก็ไม่คลี่ออกมา ใครจะไปใส่ได้ เอาไปม้วนไว้งั้นน่ะ โอ้ย จะเอาปลาก็ไม่แบกกระชังไว้นะ ไม่แบกกระชังออกมา เอาม้วนไว้งั้นน่ะ ใส่ได้บ่นั่นน่ะ อย่างนั้นมันใส่ได้ไหมน่ะ
โอ้ มาลองมาใส่ดูดิ
โอ้ย
โอ้ มีไหมน้ำใจอะ
โอ้ เกาะนี่ดวงนึง
ชิบหายเลยกู
ลืมปลด
เดี๋ยวต้องเจอกันแน่นอน
เออ ร้องอีกๆ ไปน้ำตาไหลอยู่นะ
เท่าไหร่ตะนงอะ
จะร้อง
เอากี่โล เอาจักโล
โอ้ย ปลาไซส์ประมาณ 8 ขีด 9 ขีดนะ โอ้ย ปลานี่มันเด็กประถมเล่นกันนะ
ตะนงนี่ต้องสามขึ้นวะ
ตะโนต้องโน่น ตัวเท่าต้นเสาโน่น
เหยื่อปลาใหญ่ โอเค เหยื่อปลาใหญ่
เหยื่อปลาใหญ่
โลกว่าหน่อย นางฟ้า
ตัดคอแกออกเลย เดี๋ยวเราเอาคอทางนี้ไปใส่เหรอ เดี๋ยวตัดคอแกออกก็เอาคอทางนี้ไปใส่
เอาเปลี่ยนหน้าดิ
เออ เปลี่ยนหน้า ให้แต่หน้าเดิมๆ ได้หลายมันของเต็ง
เบื่อแล้ววะ ได้จักโลแล้วนี่
สามสี่ตัวแล้ว
สามสี่ตัวก็
3-4 โลเนี่ย
4 โล
เนี่ย
ได้บ่
เนี่ย
เออ ได้อยู่ 3 โลกว่า
3-4 โลแล้ว
แดดเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวโม้ไม่ออกอีก
โอ้ แมงโม้ตายหมดแล้ว แดดร้อนอ่ะ
<laughs> ได้ยินบ่ แมงโม้ตายหมดแล้ว แดดร้อน
แมงโม้มันชักตายตอนแดดร้อนๆ เนี่ย เอาลงไปซุกหน่อย ตื้นตาย เกี่ยวข้องกันนะ สวบสวบไว้ โอ้โห น้องทำไมร่วมจัง เล็กก็บอกว่าของน้องร่วมวะ ของน้องนี่ทำมาอย่าง
หลุดไปแล้ว
หลุดแล้ว โอ้ย พลาดละ พลาดละ
เร็วๆ แม่ปลาบึกนะ โอ้ น่าเห็นก็กินเร็วๆ เร็วๆ สองสาม โอ้ย อย่าไปยกโชว์อย่างนั้นดิ หยิบออกมา อย่าให้มันหลุดเลย อย่าให้มันหลุดเลย เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน มา มา
แต่สองคน ยูทูบเบอร์นะ
โอ้ย โอ้ย
ตายแล้ว ตายแล้ว
เอ้า ได้แล้ว ได้แล้ว
ทำไมขึ้นเหรอ ขายแล้ว
คุณขาย ไม่ขายหรอก ขายก็ไม่ให้ลงแล้ว
ทำไมคนอื่นไม่ต้องลง ลงเองใช่ไหม มันทำนองเนี้ยส่วนมากอะ
คุณเก่า
คนอื่นห้ามลง ผมลงเอง
ดูนี่วิธีการเลี้ยงเบ็ดต้องอย่างนี้ ตีเบ็ดไม่รบกวนชาวบ้านเขา
เห็นบ่
เออ ตีพลาดนู่นพลาดนี่หมดเลย เราได้จากคลิปแล้วนะ ถ่ายได้จักนาทีแล้ว
ได้หลายช็อตอยู่
อ๋อ
จักนาทีแล้ว ยังบ่ได้
ไกลจากนี่ยังว่าปลามันเข้าเนี่ยมึงเนี่ย โอ้ ตั้งแต่มานี่ก็ดึง
อยู่ตัวดับอยู่
โอ้
ปลาบ่เนี่ย ปลา
ครับ
เริ่มกินแล้วแหละ เริ่มแรกแล้วเนี่ย มันก็เดี๋ยวมันก็แหละ เดี๋ยวน้ำตายังเอาห้า
เอามันตายแล้วนี่
เออ ตายแล้ว มันตาย
ปลาตัวใหญ่แต่ใจเสาะ
มันตายน้ำตื้นๆ มันนะ แช่น้ำแล้วมันตายง่าย ปลานี่
มันไปไหนไม่ได้นี่ มันอยู่น้ำตื้น มันไปไหนไม่ได้ ปกติปลาตัวใหญ่มันอยู่น้ำลึก
มาตายน้ำตื้น
เอ้า เก็บคือกันดิ
บ่ มันขี้คะแนนกันนะ ก็บอกเราวัดกันนี่ เนี่ย
<laughs> เราสู้
วัดใจอ่ะ เอาต่อให้ตั้งแต่เช้าหัว
<laughs> เราสู้เพิ่นหมดล่ะ
ก็ถือว่าใช้ได้อ่ะ
<laughs> ถ้านับเป็นโตบ่
เออ
<laughs> ถ้านับเป็นโลนี่กินขาด
<laughs>
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ฝนกำลังจะตกมาในบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้อนะครับ ก็มาถึงเขาลูกนี้แล้วนะครับ นี่เสียงมาถึงนี่แล้ว นี่ครับ ว้าว ตกหนักมากครับ มาแล้ว มาเป็นสายแล้วครับ โอ้ย ไม่รอดครับ ถ้าไปก็เปียกครับผม มาแล้ว มาแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับ คนวิ่งมาแล้ว ทันไหม ทันไหม เกือบไม่ทันเนาะ หนักเลยเนี่ย
หนักเลยนะ
ตกไปรอบนึงแล้วดิ ตกหนักมากๆ นะครับ วันนี้มีสิทธิ์อ่างเก็บน้ำนะครับ น้ำอาจจะขึ้นอีกนะครับ ฟ้าวไปได ฟ้าวไปได
แล่นบ่ทัน
ได้บ่ครับเนี่ย
บ่ได้ปลาสักตัวครับนะ
เหรอ
เอาเข้ามานะ
โอ้
ขึ้นปูนไปปูนนี่ก็ได้ไงพวก
โคตรน่าสิเอาเบิดมื้อเนี่ย มื้อเนี้ย นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลังฝนตกนะครับ ก็ดูบรรยากาศดูแจ่มใสดีนะครับ ไม่ได้แจ่มใส อึมครึมนะครับ โอ้ ตกได้ตกดีนะครับ ตกทุกวันเลยนะครับฝน